ฟังเสียงนะครับ มาสด้าสอง โอ้โห ดัง ดัง เสียงดังมาก คงได้ยินเข้ากล้องนะครับ เสียงดังแรงมาก เลี้ยวก็ดังนะครับ เลี้ยวก็ดังอืดอืดเลย วิ่งทางขรุขระฟังเสียงแล้วกันนะ รถเคยชนมาด้วยนะครับแอร์แบ็ก แตกนะครับ แอร์แบ็กแตก โอ้โห นี่คือเสียงข้างล่างนะครับ มาสด้าสอง ลูกค้าซื้อลูกหมากคันชักมากับโช้คหลังมา <laughs> ถ้าทางจะไม่ตรงสักอย่าง โอเค เดี๋ยวขึ้นลิฟต์เช็คก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ถ้าทางจะหนักพอสมควร สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆของวันเสาร์นะ วันนี้พบกันที่สาขาหนึ่งนะครับ สาขาหนึ่ง ในเมืองนะครับ อ พอดีวันนี้สาขาสอง เอ่อ งานไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงบ่ายๆ สาขาหนึ่งมีงานเยอะก็เลยเดินทางเข้ามาช่วยงานนะครับ ก็มาพบกันที่สาขาหนึ่งนะครับ วันนี้ใกล้ๆสี่แยกบ้านจันทร์นะครับสำหรับสาขาหนึ่ง เส้นรอบเมืองอุดรนะฮะ มาถึงปุ๊บก็มี มาสด้าสองนะฮะ มาสด้าสอง สกาย เข้ามาใช้บริการนะครับ โทรเข้ามาทีแรกบอกเสียงไม่มีอาการเยอะเท่าไหร่นะซื้อของมาด้วย <laughs> สรุปแล้วซื้อของมาไม่ถูกสักอย่างนะ <laughs> ซื้อลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักมานะลูกหมากกันโคงแล้วก็โชคหลังนะครับทุกอย่างไม่เสียเลยนะ ไปเสียที่ราวแหลกนะครับราวแหลกไฟฟ้านะครับ รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุมานะครับโดนชนมา แอร์แบ็กแตกหมดนะครับทั้งสองข้างนะครับแอร์แบ็กนะ ทั้งแอร์แบ็กพวงมาลัยทั้งแอร์แบ็กหน้าคอนโซลนะครับแตกหมดนะครับ ก็เลยกระทบกระเทือนไปถึงราวแหลกนะฮะ มีอาการเสียงดังมากนะครับ วิ่งนี่กุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอย่างแรงนะฮะ ฮัมเฮิมฮัมเฮิมเลยนะ <laughs> ซื้อโช้คหลังมาแล้วก็ซื้อ ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักลูกหมากกันโคงมานะครับสรุปแล้วได้ใส่เฉพาะลูกหมากกันโคงนะ <laughs> โชคอย่างดีนะครับยังใช้ได้นะครับเช็คดูแล้วนะครับลูกหมากแหลกกับลูกหมากคันชัก มันอยู่ในเซตซ่อมราวแหลกอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ โอเคครับช่วงบ่ายๆวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดกับ มาสด้าสอง Sky นะฮะ ราวแหลกถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาอีกทีไม่ทันเลยนะฮะตอนที่ถอด ถอดยกลงมา ถ่ายไม่ทันนะครับ กำ <laughs> ลังคุยโทรศัพท์อยู่ นะครับ ช่างเต้ยถอดออกมาเรียบร้อย ตัวนี้ตัว มาสด้าสอง Sky นะครับตัวนี้เป็น Sky แล้วนะครับ จะไม่เหมือนตัวเดิมนะครับ ตัวนี้จะถอดอีกแบบหนึ่งนะครับถอดค่อนข้างจะยากพอสมควรเหมือนกันนะ โอเค ถอดแยกชิ้นออกมา คันชักอยู่นี่นะ ลูกค้าซื้อคันชักมาไม่เอาเลยนะไม่ใส่เลยใส่ตัวนี้ดีกว่านะ ลูกค้าซื้อคันชักมา ซื้อลูกหมากแหลกมาไม่ตรงสักที่นะมันดังที่เราแหลก เขาดังที่เราแหลกตัวนี้นะ จับแกน ดูคอนก็แก๊กก็แก๊กอยู่ ฝั่งนี้ก็คอน ฝั่งซ้ายนี่คอนเยอะนะครับ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แพหน้าตัวนี้ใหญ่ๆนะครับใหญ่กว่าตัว มาสด้าสองตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็น มาสด้าสอง Sky นะ แพค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนนะครับ ลูกหมากกันโคลงสองข้าง เปลี่ยนนะครับลูกค้าซื้อมา ลูกหมากปีกนกพอได้นะครับ ลูกหมากปีกนกนิ่มอยู่นะครับแต่พอได้อยู่นะ ลูกหมากปีกนกเดี๋ยวตัวนี้ ช่างเต้ยจะเจาะตรงรอยจิกเขานะครับ เวลาขันมันถึงจะขันไม่ยากนะครับ เพราะว่าเขาจิกย้ำเอาไว้นะฮะมีอยู่สามที่นะ หนึ่งสองสาม เขาจิกไว้สามที่นะครับ ถ้าเราไม่เจาะตรงรอยย้ำออกนะครับเวลาเราขันออกเกลียวรูดหมดนะครับ เสียหมดเลย นะครับมีรอยย้ำ บ่เลิกกว่านั้นบ่ละ บ่เลิกกว่านี้อันนี้คือตื่นอ่ะ
ดอกไงน่าดอกไม้
อืม โอเค ทีนี้ก็ถอดหมุนออกนะ เออ ง่าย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  ง่ายแล้วง่ายแล้วง่ายแล้ว ตัวนี้ถ้าเราไม่เอารอยย้ำออกนะครับเกี่ยวรูดหมดนะครับเสียของเลยนะ โอเคจะทยอยถอดไปเรื่อยเลย มีเปลี่ยนเบ้าโช้คหลังสองข้างนะครับ ใหม่ๆอ่าไหนๆซื้อมาแล้วนะครับแต่โช้คไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าโช้คดีอยู่ <laughs> ไปโดนไปโดนใครที่ไหนบอกนะครับซื้อโช้คมา ซื้อโช้คมาสองตัว ไม่เปลี่ยนให้นะครับ <laughs> เพราะใช้ของเก่าดีกว่า ของเก่าของแท้ดีกว่านะครับ โอเคเปลี่ยนเฉพาะเบ้าโช้คให้นะครับ เบ้าโช้คมัน มันจะมีแตกนะครับ เบ้าโช้คมีแตก มีผุนะครับก็เลยเปลี่ยนให้นะ นี่ ก็เลยเปลี่ยนให้ แต่อย่างอื่นไม่เสียหายเอา <laughs> ถอดออกมาโล่งโปร่งแล้วนะครับ ตัวนี้ยกแพลงมานะครับแพใหญ่นะครับ แพใหญ่แพใหญ่ เป็นแพใหญ่เป็นคอกใหญ่นะครับ เออแต่ตัวนี้ไม่ติดท่อไอเสียตัวนี้ไม่ติดท่อไอเสียแต่มาสด้าสาม มาสด้าสามสกายนะครับติดท่อไอเสียนะแต่มาสด้าสองไม่ติดนะครับยกลงมาได้แต่แพใหญ่นะ ยกลงมาได้แต่คอกใหญ่คอกสี่เหลี่ยมใหญ่เลย นี่นะ คอกสี่เหลี่ยมใหญ่อย่างเงี้ย แต่ไม่ติดท่อไอเสียนะครับมาสด้าสองนะครับผมลืมไป นึกภาพไปถึงมาสด้าสามซะนี่ โอเคเรียบร้อยนะครับรอราวแหลกนะครับ ถอดแยกชิ้นออกมาแล้วนะครับ ราวแหลกราวแหลก บูทตัวนี้ถอดออกไปแล้วนะครับ บูทรับแกนแหลกนะครับ แห้งเหมือนกันนะครับแห้งเหมือนกันแต่ไม่ได้แห้งมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้สาเหตุที่มันดังก็เพราะว่า รถเขาไปชนมานะครับ ชนซะแอร์แบกแตกเลยนะฮะก็ ตัวอื่นก็เลยชำรุดไปด้วยนะครับโดนกระทบกระเทือนไปด้วยนะฮะ ที่สำคัญก็คือ บูทแกนแหลกนะครับบูทแกนแหลก นี่นะครับบูทรับแกนแหลก บูทรับแกนแหลกออกมาเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้ตัวพาดัง แล้วก็ตัวนี้ตัวพาดังนะฮะ ส่วนข้างใน แห้งประมาณหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงกับแห้งกิ๊กนะครับ เพราะรถยังใหม่อยู่นะครับ มาสด้าสกายตัวนี้ก็น่าจะประมาณปี สองพันสิบสี่ นะ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ มาสด้าสองสกาย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนบูทนะครับ เปลี่ยนบูทรับแกนแหลกแล้วก็ หัดล้าง กำลังล้างแกน ล้างจระบีเก่าออกนะครับ ล้างจระบีเก่าออกแล้วขัดเงานิดนึงแล้วก็ ประกอบได้เลยนะครับบูท ราวแหลกได้ของใหม่ออกมาเรียบร้อย โอเคครับ ได้บูทมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนได้เลยครับ เปลี่ยนบูทใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับบูทรับแกน โอเค ทุกอย่างล้างเรียบร้อยสะอาดสะอ้านสวยงาม เดี๋ยวประกอบได้เลยนะครับ อาบจระบีเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วนะ ใส่แกนแล้วนะฮะ ใส่แกนโดยหมูเข้าไปทีนี้จะอธิบายให้ฟังก็คือ ฟอร์ดกับมาสด้าเขาชอบมีเหลี่ยมนะฮะเขาจะมีเหลี่ยมใส่ยอยนะ ใส่สกรูยอยนะครับ เราต้อง mark เอาไว้นะครับ อันนี้ผม mark เอาไว้แล้วนะ เวลาเราถอดให้มันอยู่ตำแหน่งไหน หมุนให้สุดนะครับหมุนให้แกนสุดเข้าไปข้างในนะครับ หมุนให้แกนสุดเข้าไปข้างในปั๊บ ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนเราก็ mark เอาไว้นะเออ ตรงเนี้ย ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนปั๊บเราก็ mark เอาไว้ ถ้าเราใส่ไม่ตรงปั๊บก้านพวงมาลัยจะตั้งยากเลยนะครับตั้งแทบไม่ได้บางทีตีลังกาเลยนะตั้งไม่ได้เลยนะครับ ต้องใส่แกนตัวนี้ให้ถูกเฟือง ถูก mark นะครับ ถูกเหลี่ยมนะ ต้องใส่ให้ถูกเหลี่ยมก็คือตัวนี้ โอเค ตรง เหลี่ยมตัวนี้นะฮะตรง mark ตรงนี้นะครับช่างเต้ย mark ไว้นะครับ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยอ่า ประกอบ ชิ้นส่วนได้เลย
เอาอะไรมันต้องเกี่ยว ก้อนก้อนบาง เดี๋ยวเจียวเบิร์ดจงยังไง นั้นต้องเกาะเต็มเลย เรามาไม่ตัวละเต็ม
ใส่ตัวยันแกน ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเราแหลก เรียบร้อยทำสีเรียบร้อยนะฮะ โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวรอคันชักนะครับคันชักช่างมอนกำลัง ล้างพ่นสีนะครับกำลังใส่ยางกันฝุ่นอยู่นะ ลูกหมากแหลกแน่นหมดแล้วนะครับ นี่ บิวเรียบร้อยแน่นเรียบร้อยนะครับ โอเค เราแหลกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประกอบเข้าแพ ถ่ายหน้าช่างด้วย หน้าช่างมันหล่อ <laughs> โอเคประกอบเข้าไปเรียบร้อย ยางรองกันโคลงใช้ได้นะครับ ยางรองกันโคลงดีอยู่นะครับ ยางรองกันโคลงดี <laughs> เฮ้ยเบาๆมอนโอ้ยสบายมอนโอ้ยไม่ต้องห่วง ยกแผ่หน้าขึ้นนะครับ หืม ตัวใหม่ ตัวสกายนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรสลับซับซ้อนเยอะนะครับ เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทำพ่อ
โอเค ยกขึ้นตรงเรียบร้อยนะ โอเค ใส่แผ่นพลาสติกรองข้างล่างเสร็จแล้วก็จบนะครับ แผ่นพลาสติก กันโคลน เก็บรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลงมาใส่ล้อนะครับใส่ล้อใส่ยอยได้เลย ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ใส่ยอยก่อนนะ ใส่ยอยพวงมาลัย แอร์แบ็กตัวนี้แตกนะครับ แอร์แบ็กแตกประกันบอกว่าเกินงบ <laughs> ก็เลยซ่อมให้แค่นี้ <laughs> เออ โอเคก็ <laughs> ทำพ่อมันแต่ตาดว่าติดหรือแม่ดี <laughs> ครับเดี๋ยวเช็คให้ครับ โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อย เดี๋ยวถอยโยกตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยนะครับ เข้าสู่ถนนเส้นทดสอบนะครับ ทดสอบความเงียบ โอ้โหเงียบกริบเลย เงียบหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ยินเสียงแล้ว ไอ้ที่เสียงดังนี่ก็คืออยู่ข้างในนะเสียงดังพวก ของที่อยู่ด้านหลังเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเงียบหมดแล้วนะฮะ เงียบกริบครับเงียบกริบ ลูกค้าส่งลูกค้าได้เลยนะครับ ก้านพวงมาลัยตรงนะครับ ศูนย์ได้ก้านพวงมาลัยตรงปล่อยมือได้เลย เสียงเงียบหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างโอเคเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยหมดนะครับวิ่งลองตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้วนะครับสำหรับ มาสด้าสอง คันนี้นะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยหมดทุกอย่างวิ่งนิ่งกริบนะครับเงียบกริบ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่อง Nutลูกหมากยนต์นะครับขอบคุณที่กดติดตามและขอบคุณที่ใช้บริการ Nutยนตกิจหรือ Nutลูกหมากยนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ